ตอนนี้เราก็ได้วิ่งผ่านอยุธยามรดกโลกมาเข้ามาถึงวัดครับผม ซึ่งมีพระนอนองค์ใหญ่นะ แต่ว่าชาวต่างชาติค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งผมจะเข้าไปกราบไหว้นะ น่าจะเข้าไม่ถึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศด้านหน้าดีกว่า บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม ซึ่งนักท่องเที่ยวก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ เลยเข้าไปได้ไม่ถึงนะครับ เลยเก็บภาพบรรยากาศคร่าวๆด้านนอกนะครับผม ให้ชม บาง จุดนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปอีกจุดหนึ่งนะ ซึ่งตรงนั้นไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่านะครับ แล้วซึ่งวัดนี้เข้าฟรีด้วยและทัวร์ลงเยอะมากนะครับตอนนี้ และซึ่งด้านหน้าผมก็ น่าจะกำลังบูรณะซ่อมแซมนะครับผม เดี๋ยวเดินไปดูกันดีกว่า นะครับ ก็ค่อนข้างจะไกลอยู่นะ รถผมจอดอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ตรงหน้าพระนอนนะฮะ อันนี้เราก็ต้องเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ซึ่ง ตรงนี้รถไม่น่าเข้ามาได้นะครับ ผมเห็นเขาล้อมรถหนามนะ ถ้าจะเข้าก็ต้องไปอ้อมฝั่งโน้นนะครับผม นี่เราก็ทำการเดิน นะฮะซึ่งวันนี้ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ เข้าฟรีนะครับผม และก็ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันธรรมดา นักท่องเที่ยวก็ ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ส่วนมากเป็นชาวจีนนะครับผม ที่มาเยอะนะ เขามาเป็นรถทัวร์เลย สวยนะครับผม ซึ่งถ้าก่อนทางเข้าเราอ่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับงานอยุธยามรดกโลกนะ ที่ผมผ่านเข้ามาเมื่อกี้นะครับผม ตอนนี้เราก็ อ๋อ ผมนึกว่าทางเข้าอยู่ตรงนี้นะ หน้าทางเข้าน่าจะอยู่ตรงพระเมื่อเมื่อกี้นะครับผม อันนี้เรากำลังเดินอ้อมไป เอ้ยใช่ใช่ใช่ น่าจะใช่ตรงนี้แหละ นี่ไง นึกว่าเข้าไม่ได้นะครับ ที่นี่แหละครับ อยุธยามรดกโลก ซึ่งส่วนด้านบนนี้ก็น่าจะเป็นตัววิหารนะฮะผม นี่ครับ นี่เราก็จะเดินขึ้นเข้าไปตรงทาง ด้านวิหารนะฮะ ผมว่าสวยอยู่นะ ซึ่งเราไปทางนู้นไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเขากำลังบูรณะซ่อมแซมอยู่นะครับผม เราก็ต้องเดินมาทางองค์พระนี้นะครับผม เพื่อกลับไปจุดต่อไปนะฮะ เพราะว่าผมว่านะ แต่ละจุดอะ ห่างกันไม่ไกลเลยนะครับผม สวยอยู่นะ สมัยก่อนผมว่านะ น่าจะเป็นช่างฝีมือมากเลยนะครับผม การแกะสลักหิน การก่อนะครับผม ด้วยอิฐมอญนะฮะ เนี่ย ถามว่าจุดนี้ร้อนไหม บอกเลยนะครับผมว่าไม่ แต่ทำไมถึงไม่เข้าร่ม เพราะบรรยากาศสวยมากนะครับผม นะฮะ เนี่ยครับ มรดกโลกของไทยนะครับ ซึ่งคนไทยน้อยนะที่เข้ามาเที่ยวกันนะครับผม ส่วนมากมีแต่ชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวกันนะครับผม นะ ไป เดินดูกันดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปางประธานนะครับผม จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะ สวยมาก เนี่ยผมและก็มีคำเตือนครับ ห้ามนั่งและปีนป่ายโบราณสถานนะครับผม นี่ก็ถือว่าถูกนะครับ อย่าไปอย่าไปดื้ออย่าไปปีนเลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับผมเรียกว่าปางประธานนะครับผมตั้งอยู่จุดกึ่งกลางของวัดนะครับ มีขนาดประมาณ สิบเอ็ด เมตรนะครับ ยาว สิบสี่ เมตรนะครับผมลักษณะเป็นเจดีย์ทรงปางสมัยอยุธยาตอนต้นเลยนะ มีระเบียงนะครับผมล้อมรอบนะครับผมแนวระเบียงนี่ก็คดเชื่อมต่อกับมุมท้ายวิหารนะครับผมด้านกลางนะครับผมทิศตะวันออกนะครับผม และซึ่งตอนนี้ครับด้านหน้าองค์พระนะ ชาวนักท่องเที่ยวก็ได้ไปจุดอื่นกันเป็นส่วนมากนะครับผมซึ่งทำให้เราได้เห็นหน้าองค์พระได้อย่างอ่าชัดเจนขึ้นนะครับแล้วเข้ามาถ่ายได้ใกล้ขึ้นครับเมื่อกี้ชาวต่างชาติเยอะมากนะครับเลยให้เกียรตินะครับเจ้าบ้านที่ดีนะครับให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวก่อนนะ นี่นะครับ ด้านหน้าองค์พระผมก็ ว่าสวยนะเป็นพระนอนอีกองค์หนึ่งเลยที่ใหญ่เขาว่านะใหญ่ ใหญ่มากนะองค์นี้ครับแล้วก็มีอายุเก่าแก่มากๆเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปต่อที่วัดอื่นกันต่อนะผมซึ่งบรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างจะร้อนนะ ครับผมไปพบกันใหม่